เอาไม่ไปต่อเหรอครับ
แป๊บนึงดิ
โอเคโอเคครับโอเคครับ
กำลังจัดรูนอยู่เห็นป่ะ
รีบเลย เออ
สวัสดีผู้ชมหนึ่งคนใครก็ไม่เนี่ยพูดฝึกพูดไว้ก่อนจะได้ไม่กระดากปากตอนหลัง
สวัสดีครับต้องพูดอย่างนี้สวัสดีครับผู้ชมหนึ่งท่าน
ไอ้เหี้ยอันนี้โคตรกระดากปากเลย
ที่อยู่ใน
ไอ้เหี้ยนี่โคตรกระดากปากอะนะสวัสดีครับเฮ้ยเหี้ยมาลุก
เวน
ว้าวมาดิ
กดไปก่อนตาหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กินข้าวก่อนหิวข้าว้
โอ ย
เล่นไม่ออกตะกี้หิวข้าวหน้าแบบหน้ามืด
เนี่ยข้าวมันสำคัญขนาดไหนวะที่แบบต้องให้มึงหยุด
ไปวินมา ไอออม
วอลวิกท็อปเลนเดี๋ยวอะไรเนี่ยหมาป่าเดียวดายจริงเฮียแล้วแบบ
หมาป่านักเวท
แอมคำ
เฮียแล้วรอเอ็กซ์เลตเอเบซ่าปะทะวอลวิก
มึงบินแน่
เฮ้ย
ไลฟ์มึงบินแน่
อะไรวะ
บินแน่
วอรอเอ็กซ์เลตเอเบซ่าปะทะวอลวิกใครจะชนะ
ก็แค่วอลวิกตัวหนึ่ง
แต่มึงแพ้นะตามรออะ
เฮ้ย
เดี๋ยวก็กูไม่รอไอ้กูไปละ
ไอ้เหี้ยวินมันเปิดกล้องด้วยวะเกินโชว์เหม่งไอ้เหี้ย
เรื่องนี้ประจาน
อ๋อมึงเองสินะที่กดเข้ามาดูไอเด็กขี้
ไม่เพิ่งเข้า
วินชิ้นแรกกูออกเป็น
อ้าวสวัสดีครับใครคนอ่ะ <laughs> ใครคนอ่ะใคร
มัน setting ได้นี่
เอาเดินมาดิมาลาคีป
อ๋อ น่ากลัวมันคือพูดอะ
วอลเวทอะวะ
เฮ้ยล้มหนึ่ง
เอาชนะได้ไงเนี่ย
กูจักรวาลคู่ขนานน้อง
โคตรเวอร์
เก่งไง ตอบง่ายๆเก่ง
<laughs> เฮ้ยโคตรแอคอะอันเนี้ย
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าเคลินกูตัวระเบิดไปแล้วนั่นแหละเห็นไม่อยู่ในเรียน
ก็เลยระเบิดไปจริง
ระเบิดอะเปลี่ยนจากเลขศูนย์เป็นเลขหนึ่ง
เอาตาย <laughs> ตายเร็ว
ก็ตาย ใช่
ไวยังเลย อย่ารถถัง รีบกดบาเรียทำไมครับท่าน
กลัวตาย
เออชีวิตมีครั้งเดียวใช้คุ้ม
เฮ้ย
ใช่
อย่าละ
หลายรอบแล้วที่ไม่ได้กดแล้วตาย
ทำไมกูโดนลัดอะ
โอ้ไม่นะ
อย่าซ่าถอยไปอย่าซ่าถอยไป
เออตายแตกกูแตกกูแตกกูแตก
<laughs> นับเลข
ผมเตือนแล้วนะครับท่าน
เกิดต้นฮะ
ทุกคนต่างเป็นห่วงด้วยความหวังดีทุกคน
อะไรวะอะไรของมึง
เวลามึงยืนกับกูกูก็เตือนระวังตายนะครับ <laughs> แล้วก็ตายเหมือนโดนเตือนแล้วหูดับอะแบบไอ้พระเอกโชเนนอะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย แต่น้ำมันไม่ตายเดี๋ยวจะโดนกระทืบ
แล้วปากกูแตกไง
เสร็จไวจังวะป่า
แน่นอน
อะไรเนี่ย
แปลก
เล่นมุกใต้สะดือ what the fuck
เอาจะลองดูว่ามันจะโดนแบนตอนไหนฮะ
คนมันไม่ใหญ่ คนมันไม่ใหญ่อย่างงี้ไง
คาซิกมา
สู้เลยบอก
ไม่โดนหรอกบอกช่องมึงไม่ดัง
จริงครับ
สักพักแดงอยู่ดี
ซูซานเขาใจดีอะ
โอ้โหโดนเฟียถอย
โอ้
เรียบร้อย
ยไม่ตายเฮีย
ตายไหมไม่ตายไม่ตายมัน
ป่ามันต้องเดินกับมิดเพื่อให้มิดมันเดินกับป่ามันง่ายแล้วบนมีใคร
บนก็ตัวคนเดียว
บนมีป่ามันไงเฮ้ เออ unstoppable winnable winnable ทุกคน เรือบองมันแบกไม่ได้แต่กลางเกมเราจะโดนยับ
เฮียเคลินอะกูเล่นเองไงน้อง
เออมันรอเฉย
มันยังไงวะ ซีซีมันน่ารำคาญชิบหายเลยนอติลุส
โอ้ย
เออไปเป็นตัวนี้ล่ะ
มันติหนีแล้วมันมาโดนกูเหรอหรือมันอะไรวะ
มันจะเข้ามึงอยู่แล้วเว้ย
ดูแลตัวเองนะแครี่ไปละไป
<laughs>
เอ๊ะ เอ๊ะ
นี่แหละคำว่าเลี้ยงด้วยลำแข้ง
เอ๊ะ
ออก CC แล้วกันออกรถก็ได้เหรอ
เกิดด้วยตัวเองแล้วเธอจะแข็งแกร่งขึ้น
แข่งแกงแบบใด
เก่งแบบได้วะ
แบบ 10-0อะ
เออ ยังไม่รู้จักไอเทมเลยด้วยซ้ำ <laughs> ทำอะไรได้บางอันนะ
ศูนย์ศูนย์สิบหรือ10 0
หมายถึงเขาอะ10-0อะ
โอเค
เอ้ป่าแม่งแก้เลยไม่เป็นอ่ะนี่ขนาดเรียนกูไม่ต้องแกงด้วยซ้ำนะเนี่ย
กระดูกแว่นเกิน
แอดมันยืนกลางเฉย
กระดกแว่นเกิน
กูดันป้อมแล้วน้อง
โอ้ขวัญสู้อย่างนี้เลย จึม จึม
เออยังไงก็แพ้
เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างอ่ะแบบแม่ง
<laughs>
มึงไปตีเอดีวะ
เดินทุบเดินทุบ
เออกูไม่ได้คิดจะเอาเอดีด้วยซ้ำไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูแบบกูหนี กู ก็แบบ
เดอะบองกำลังขึ้นไป
เฮ้ยวอบิก what the fuck
วอลวิกไม่เกิด แต่วอลวิกแทง
มาจากไหนวะ
อย่าจงได้หวาดกลัว เพราะเราก็ไม่เกิดเหมือนกัน
โอ้
เอ้าไอ้เหี้ยนี่มันไม่ตาย เอ้า
วิโก้วิโก้เกินไปวิโก้
แล้วเลือด what the fuck ทำไมเลือดเหลือเท่านั้น
เลือดปลอมกูตายแล้วกูตาย
ไม่
อืม
ไอ้ชะดามัน
กูรอด้วยไอ้เหี้ยรอให้โดนทุกอย่างอะ
วอวิกมันเป็นไงบ้าง
วาวิกไม่ได้เก่งหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวกูไปตบแอดกันนะ
มาดูรูมัน
ทีวีไปไหนกลาง
โอ้เยอะจัด
เรียกว่าวิกพุ่งว่ะ วอวิกวิ่งว่ะ
วอวิกอยู่ล่าง
แวนเดอร์วิ่งหากู
มึงตะโกนมาไปดิแวนเดอร์
โอ๊ยพ่อตายเหี้ย
เดี๋ยวมันก็หยุดนิ่งเงี้ยเดี๋ยวมันก็หยุดนิ่งเงี้ย
ไอ้วิ่ง
ไม่เห็นเหรอวายมันตะเอ้ยจริงมันตะโกนแล้วมันหยุดอะ
แต่มันเป็นแค่ลีดเลยไม่เป็น
แล้วกูใช่จริงไหมกูเคสลีนไอ้เหี้ย
ก็มึงจะไปยิงลูกเขาไม่แปลกหรอก
ยังได้กับลูกเขาด้วยซ้ำ
<laughs>
สาวคน
ลูกสาวอะลูกสาวคนเล็กอะ
น้องอะ
อ๋อ เอาเออว่ะ
ไอ้นี่นี่
เอ๊ะแต่ได้กับลูกสาวคนโตนะ
นี่เนรคุณแม่ตัวเองไม่พอแม่งยังจะ
อืม นี่ละคุณแม่ what the fuck
อ้าว ไม่รู้จักวลีนี้เหรอแม่ตายแพ้คัพเค้กอะ
อืม อ๋อ ก็เหี้ย
โหเริ่มเหลือหนึ่งหนึ่งอะกูชุดหนึ่งยังไม่ตายเลยวิน
เอ้ยมาเทโรอยู่ตรงกลาง
เฮ้
แต่ว่าวีกำลังลงมา
ยแวนเดอร์ไปแล้วแวนเดอร์ไปแล้ว
เป็นเหี้ยอะไรวะนะ
กูกำลังจะโดนเซตหย่อ นี่ไง
ถอย
แล้วทำไมกู
อาตีป้อมนะ
เอาป้อมมา ไม่สนมึงอะปัญญาอ่อน
แล้วก็มาว่ะ
เออแล้วโอ้โหนอติรุตเวทไอ้เหี้ยอันติถึงตายนะเว้ยระวังนานๆนานๆจะเจอนอติรุตไอ้เวทเว้ย
โอ้ น้อยน้อยคนที่จะเล่นนอติลุสเบส
แล้วแกร่งขนาดนี้
ก็ไม่นะ <laughs> ก็ไม่นะ
ไม่รู้ว่าเอากูตายไอ้แบบ
มันเก่งมันเก่งแต่ไอวีดิ
ไม่ตายสิแปลกอย่าลืมสิมึงเป็นแครี่
<laughs>
ตัวบางอย่างกับกระดาษ A4 ไอ้เหี้ย
เหี้ย
เหี้ยบางกว่ากระดาษเทชชู่อีกตัวละครมึงอะ
บางกว่านี้ก็ขนมกรอบแกรบแล้ว
ขนมกแก้วยังดูหนาวกว่ากระดาษทิชชู่อีกอะ
ไม่บางไม่เคยกินเลยบาง
เออ
ฮะอ๋อเล โคตรบาง
มีโบบิกแปลงร่าง
กันบ้านกันบ้าน
ให้ดีโกกันบ้านเนี่ยนะบ้าหรือเปล่าอะ
ช่วยด้วย
คลิปหาย
เออ
ช่วยด้วยเฮียกูโดนจะประกบ ขอบคุณมากเลยก็
อะไรปกโกะ
แบบมีปุก แบบมีปุกโกะ
เฮ้ยเยอะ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 มาก
5 บาท
เฮ้ยวอวิก
ไม่เอาไม่เป็นไร
กูแค่เอาลูกมึงเองกูชนะ
<laughs> เอา
น่ากลัวมาก
เหี้ยมาก
ผิดขนาดนั้นเลยกูแค่เอาลูกมึงเอง
ตีแต่ป้อมนะ ปล่อยแม่ง
เอ็กซ์สกิ ไม่โดนไหมเอสเลย
ถอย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 เอาดิเนี่ย
โอ้มันมองกู โอ้โหกูไม่ได้ตี สวยให้มันจ่ายสกิลมาโดนกูแล้วบินก็ตีฟรี อะไรวะเลิกรถแค่นี้ว่าวิ่งไล่เลยโอ้โหโอเค
เอ้ยเหี้ยแล้วไล่กูอีก
ไปทำหน้าที่ top lane ที่ดี ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ top ก็ตาม เอาโดนขังคาบ้านด้วยเฮีย รอดยากเขาแบบนี้
อ๋อแม่งไม่ได้ขยับเลยอะ
เฮียเดินตีหน้าป้อม
ยิงมันในควันทำให้ยิงมันนี่อย่างเดียว
เออ
สวยสวย
เออ ยังไม่แปดมันตีทีเดียวตายเลย
เดี๋ยวแม่งแฟดเลยมึงจำไว้เว้ยมึงแข็งแกร่งเลยเว้ยแค่มันชนะมึงได้เพราะมันแฟดเว้ย
โอเค
แต่ไม่ได้ยิงนะ
แต่ก็มันขยับเข้ามาใกล้เกินเลยถอย
แล้วไม่มาช่วยกูตีกันล่ะ
กูตีอยู่ไม่เห็นหรอ
ไม่ ไอ้เฮียเนี่ย
ก็ดักไงเดี๋ยวมันมา
โอ้ยมึงแรงมากพอดักมันมากมั้งไอ้มึงโดนเลยบ้องโดนมาหายเลยนะเว้ย
วาร์ปเลย
ไอ้เหี้ยดักเหมือนแบบตัวเองของแบบฟูอะแล้วแบบของตรงข้ามมันยังเป็นแบบเพิ่งเกิดอะ เด็กน้อย สวย
ตาย กูว่าเดี๋ยวมัน
วอลวิกมาละ
โอ้ยมาจากไหนเนี่ยไอ้สัตว์เมาควันตัวเองเนี่ยตีบ้านจบปฏิบ้านไปชิวชิว
เห็นไหมว่ากูทำอะไรอยู่
อาชีพเก่งที่สุด
เหี้ยขวัญแม่งโคตร่เก่งอ่ะไอ้เหี้ยพาแบกจนจบเกมได้อ่ะไอ้เหี้ย
นี กูนี่ไอ้สัสไอ้เหี้ยกูหัวหน้าคลิป
เออ
สุดยอดเกมเพลย์
ได้โปรดให้เกียรติกูในหัวหน้าคลิปเหี้ยสะทุนจัด
เนี่ย
ให้กับเคลินค่าความพยายาม
0-8 แต่ชนะได้ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นก็ควรพิจารณานะน้อง
อะไรนะ
บอกว่ากดให้เคลินค่าความพยายาม
ขอบคุณครับอย่างน้อยก็ยังเห็นว่า <chuckles> พยายามถึงแม้ว่าจะเล่นเหี้ยขนาดนี้
อยากแตกต้อง แตกต่าง
แหกปาก
ก็ขี่มาแล้ว
โอเคอิน
เจ๋งเหรอ
แน่นอนกูตายแล้วเกิดใหม่ได้รู้ป่ะ
ขี่มาแล้วว่าจริงเหรอไอ้นี่ได้ขี่วายเลยนะเว้ย หรือโดนวายขี่ก็ไม่รู้
โดนวายขี่
ไม่น่าจะเออเออว่ะน่าจะโดนใบขี่
โดนวายกิน โดนวายกินคัพเค้ก
โดนวายเลียเค้ก
อืม
เด็กเปรต
กูว่ามันไม่น่าจะโดนแค่คลิปแล้วว่าน่าจะโดนทั้งช่องแล้วนะ
เร็วเร็วเร็ว เออยาน อ่ะ8 บาทขอบคุณครับ
เออ
ไปได้จัง
มึงดูดิ ส่วนใหญ่ทำมันทำมาจากน้ำสต๊อกป่ะมันไอสัตว์
มันยังไม่มาเฮีย
ไก่คาราเกะอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ฟาร์มอยู่ทะเลาะกับบูอยู่
เคลียร์รถ นี่เคลียร์รถให้เคลียร์รถให้
อย่ามาอย่ามาอย่ามา
ตัว20 บาทกูดูดวิญญาณยิง
เฮ้ยแม่ทัพนอกสัตว์สู้กัน
ใครวะ
นี่ไงขอดาฮาเวทหน่อย
ไม่ทันนอกทัสู้กันไอ้เออวะ
ไอ้เหี้ยแม่ทัพไม่เท่าไหร่ไอ้เหี้ยเนี่ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไร
มันเป็นการเอาดาฮาเวทไง
ไอ้ดาฮาเวทชิ้นเดียวสด
เอาขวัญ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เสียดายเสียดาย
โอ้โหโดนคานู่น
ขวัญได้จากโลกเราไปแล้วขวัญได้จากโลกนี้ไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนกูขอโทษกูไปตอดมิดเลน
เฮ้ยแย่ละ โอ้ยสบายป่ะเวนชิล
กูว่ากูตาย
easy เฮ้ยหิวดาร์คฮาเวทป่ะป่าละ easy easy เฮ้ยวินไม่ลองอีกนึงวะ
แน่นอนน้อง
ไม่ลองอีกนึงวะ
รอเหี้ยแล้วรอกูก็ตายดิสด
รอให้กูได้ดาร์คฮาเวทกันน้องตีคีหนึ่งตัว เฮ้ยไอ้เฮียแย่ละเฮลหน่อยเฮลหน่อย
กำลังไปกำลังไปทันไหมเนี่ยอุ๊ย
ฮึบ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แตกแตก
ฮึบฮึบ
รอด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 
ฮึบ อ่า
ลองกล้องใหม่อยู่
ไม่ไม่ เออ ไปบอกเฉยๆนะเรากล้องว่า ที่ขวัญจะเป็นสตรีมเมอร์เหรอ
ไม่แบบไม่ได้ไม่ล็อกแบบ
ป่าอยู่กลางนะพี่วิน
อืมจะมาเอากูแล้วเนี่ย
แล้วกูจะไปเล่นตัวง่ายๆอย่างนั้น
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่มันลงล่าง
Oh no
กลับเลย เอ้ยอยู่กันตายนะ
เฮ้ยโอเค
กลับเลยกลับเลย กลับไกลๆปล่อยแม่งเอาขีดไปเราทำอะไรไม่ได้ โหยกสวย
ไปละอุ้ยอุ้ย
เอาว่ะ
ไม่มีไม่มี มันล่ากันมันเอานะ
ต่อมันลากออก
อ๋อโอเค
ไอ้ขวัญระวังเออยิงแล้วถอยเยอะเลย แย่ละ เล่นล่างยับว่ะกูสร้างปีศาจแหละ
<laughs>
โอ้ยไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยเลือดแม่งดูดเยอะไปไอ้เหี้ย
กู ท้อ <chuckles> บทคำที่ว่า ฉันไม่
ไปซ้อนหน่อยได้ไหมไอ้โตะ ต่อพวกกูจะตาย
ไม่ทันพอเวกมันกดกูอยู่
ตายไปเฮีย
ก็ต้องปล่อยล่างว่ะ
ใช่
แต่มันโอ้โหแม่งได้ไอ้เฮียมันได้แบบได้เหรอวะตัวหนึ่ง
เซ็งไว้เฮียเกมนี้มีตัวที่อะไรที่เล่นง่ายไหมมิดเลนที่ไม่เอารัก
โอ้เยอะแยะแอนนี่ง่ายแอนนี่ง่ายสุดเลยเว้ยซีซีมี
แอนนี่ แอนนี่
damage แรงมีเกาะด้วยมึงรู้เปล่ากูฝึกเล่น L ตัวแรกแอนนี่เลยด้วย one trick แอนนี่อะ
เซ็งไว้เฮียเล่นอาเซียนะ
เหี้ยเลยแม่งเสือกหยิบตัวอย่างยากอ่ะ
ไฟเกอร์ไง
เปกไก่ไปก่อนนั้น
เออ
นั้นตีเพิ่งมา
ขอร้องเหอะ
โดนจนตาย
ให้กูเล่นเกมใหม่เหอะ
<laughs>
จริง
จบบ้านกูไว
เนี่ย ตะกี้มันบอกว่า no
ได้โปรดจบสักที เกมที่ดีคือเกมใหม่
หนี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 
เกมที่ดีคือเกมใหม่เว้ย
ๆได้โปรดละ
ผมนี่แหละ
ขอร้อง
AD ตัวจริงเว้ย มันมาบูลลี่เลนอื่นแล้ววิน เอ้ยกลยุทธ์เขาบอกว่าให้โฟกัสแพทิออนในช่วงเลนแรกเขาเป็นตัวเปิด
ใช่
เก็บซีซีไว้หยุดมิดฟอร์จูนตอนใช้ R
อะไรอ่ะไอ้มึงดูในไหนอะ
กู ChatGPT เอ่อวิธีแก้ทางมิดฟอร์จูนและแพทิออนโห
ChatGPT
ผมชอบเล่นมากครับเอเพซ่า ผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงเฮีย ChatGPT Strat เขาบอกให้โฟกัสแพทิออน
โอ้
สุดยอดว่ะ ว่ามันอยากจะปาหอกจะตาย
ท็อปแฟต
มึงจะมาทำไมเนี่ยเพื่อน
ไอ้โควิดตายละ
เออกระตุกกระตุกกระตุก
ไม่มีวิชั่น
มีเลสมีบู
เออโซโล่เลย
แค่เวล2มันก็ได้แล้วจริงๆอะ
ท็อปแฟต
เราต้องยอมปล่อยให้มันมาได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ถอยเลย
โอ้โดนเคตุง
แม่งไอ้นี่พอดี
เอาละ
ช่วยเพื่อนก่อนก็ได้นะ
ไม่เป็นไร
อะ
เฮ้ยแฟด
อ๋อฟัก
โอ้ยแฟตติด
ตรงนี้ โอ้โห
โอ้ ย
เฮีย นี่ครั้งที่ห้ากูรีโหลดเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อมันเป็นอย่างนั้นล่ะ
เอาไอโออ่อนได้ เฮ้ยโอ้โหเฮีย โอ้โหพ่อมึงซีซี
ถอยเลย
มันกะมันไอ้นี่ไปแล้วอันติไปแล้ว วอลวิกอะ
เข้าไฟไม่ได้อะพี่
เนี่ยมังกรนะ ถ้าไปทันก็จะแย่งให้นะ
ดูด
ควงปืนโชว์
มีตีสวยตีฟรีตีฟรี ไม่รอด โอ้โหมันเดินออกขวาเลย เอ๊ะเป็นระวังเป็น โด รีคอร์ไปอุ้ยโดน อุ้ยเอากระโดดกระโดดมารับเลยทีนี้ วินเมื่อกี้
กูจะไม่กูจะตัดบัตรโคนมันกูจะตัดบัตรโคนมัน
ดูแล้ว
การมันหนีเว้ย
เฮียคือ เฮียคือคำนวณไปแล้ว
แล้วแม่งก็แฟดหนีไอ้เหี้ยหล่อเลยกูอะ
เฮีย Predict the future อะกูเห็นนะ <chuckles> แม่งตุ้มมันไปดักเฉย
ไปไม่มันเอา
แต่เราเพื่อน
ได้เอาได้
ยังเป็นแอค
เอ้ยมีคนรีบมีคนรีบกูเห็นนะ
อะไรอะไร
มีคนรีบกูเห็นนะ
จะมาดักแม่งไง
อ๋อ ยื้อไปได้เลย
เฮดออฟไนท์เหรอ
ก็ยื้อได้นะก็จะยื้อ
ยื้อได้บอกยื้อโอ้มันจะเกิดนะ
อืมโอ้มันเป็นด้วยดิดูดิ
ระวังนะ
มันจ่ายทุกอย่างใส่กู
กูวิ่งไรเหี้ย
เดี๋ยวดันบนให้
ไม่สนเลย
ได้นะน่ะโอ้อะแต่ตัว บอกอย่าให้มันฟาร์มนี้ไอ้เหี้ยโอ้นะ
เดี๋ยวมันแอค
ไม่ ปล่อยเอาปล่อย อัตราเขอัตราเข
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เนี่ยไอวิน เบขวาเบขวา
มึงไม่น่าเดินไปแบบไอ้นี่มันเลยไหมถ้าเกิดแบบมันเมื่อกี้ถ้าเกิดมันรอดได้นี่เหี้ยมากเลยนะเมื่อกี้ มันอยู่แถวนี้
อุ้ย ไอ้
ไอ้นี่เนียนเอาเนียนเอามังกร
เอ๊ะ
ไปช่วยเพื่อนได้นะไอ้ยเพื่อนบวกไอ้วิน
อืม โอ้เยอะว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
อะไรวะกูมองไม่เห็น วอลวิก จูนฟรีเหรอ เหลือคิว
สวย
เอาเลยวิน จบเรื่องนี้โอเค
จบเลย
ตึงตึง
พอพักผ่อนเล่นเยอะเดี๋ยวป่วย
เจอกันครับ